Hello ทุกคนวันนี้จะพามาเปิดมิติใหม่แห่งการกินข้าวซอยนะคะ กับร้านนี้เลยข้าวซอยเศรษฐีสาขาเจ็ดยอดเขาเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ
ข้าว คือ
แต่ว่าเป็นสาขาที่สี่ละเด้อร้านนี้หาไม่ยากค่ะอยู่เจ็ดยอดซอยหลังโรงแรมธารินถึงร้านนี้เราตะลึงเลยค่ะทุกคนเพราะว่าร้านเขาตกแต่งสวยมากที่ร้านเนี่ยมีทั้งโซน
มัน ที่
indoor แล้วก็โซน outdoor นะคะพามาดูโซน indoor ก่อนโอ้โหแม่เจ้าแอร์เย็นฉ่ำเพนกวินมาปล่อยได้เลยนะคะเนี่ยที่เราไปเนี่ยอากาศไม่ร้อนค่ะก็เลยเลือกนั่งโซน
เอาน้อง วัน
outdoor นะคะที่นั่งเขามีเยอะมากตะลึงกับร้านยังไม่พอยังต้องตะลึงกับเมนูเขาต่อค่ะคืออย่าเรียกว่าร้านข้าวซอยเลยมีทั้งก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวกันจีนข้าวหมูย่างข้าวไก่ย่างยำต่างๆสปัสเป็ดบักก๋วยเตี๋ยวมะละกอกล้วยส้มน้ำหวานน้ำสมุนไพรชากาแฟคือพร้อมเสิร์ฟกินแบบใดให้ครบแบบเรานี่นะคะ
ตะ เขา น้ำ กิน
เริ่มเลย ขอเปิดกันที่เมนูอภิมหาเศรษฐีข้าวซอยรวมหมูเนื้อไก่นะคะ แกมีหมูกรอบด้วยมันเลิศนะถ้วยนี้อย่าท้าทายอำนาจนะคะ
ถ้วย
มากันสามคนกินไม่หมดจ้ะต่อกันที่ยำวุ้นเส้นโบราณนะคะจานนี้อร่อยมากเพราะว่ากินคนเดียวเสี่ยงข้าวซอยผัดแห้งอันนี้รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมมากนะคะไส้อั่วคือดีงามก๋วยเตี๋ยวก็ไม่น้อยหน้านะคะน้ำซุปนี่อย่างเชงเลยและคือหมูเปื่อยมากข้าวกันจีนเป็นกับหมอนะเจ้าอ่าหมับเขาให้ที่ไม่ชอบกินเส้นแนะนำจานนี้เลยค่ะข้าวผัดหน้าไก่ย่างอร่อยมากจะเป็นข้าวหน้าไก่ย่างจิ้มแจ่วก็ได้ล้ำเหมือนกันขนมจีนน้ำเงี้ยวจะพลาดไปได้ยังไงคะมีดอกงิ้วด้วยอะที่เนี้ยท้ายด้วยของหวานรวมมิตรนะคะอืมหอมมากทุกคนจะบอกว่าข้าวซอยที่นี่เขาเป็นเส้นสดนะคะ
ต่อ ข้าว ก๋วย ข้าว อ่า ใคร หรือ ขนม ปิด เฮ้ย
ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนลองแวะมาชิมดูเด้อ